พาคุณผู้ชมไปดูความอิ่มเอมใจนะครับ ของแม่ที่อยู่ไกลลูกนะครับ เพราะว่าลูกให้ฝากอยู่กับยายที่ต่างจังหวัด
อืม ค่ะ
แล้ววันแม่ทีเนี่ยแม่ก็ไม่สามารถกลับได้เพราะติดภารกิจติดงาน
อืม
ยายกับลูกก็เลยให้เตรียมพวงมาลัยครับไหว้แม่ในกล้องวงจรปิดโอ้ยภาพนี้
อืม
น้ำตาแทบไหลครับ ลองไปดูกันสิครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับเป็นไงฮะโอ้โห นี่ฮะทำไมหน้าจอใหญ่หน้าจอหรือว่ารูปเนี่ยหาพี่แอน
รูป
รูปโอ้โห แม่เห็นนี่มีสะดุ้งนะ
แล้วกล้องอ่ะกล้องอยู่ข้างหลังไง
อ๋อเหรออ๋อกล้องวงจรปิดอยู่ข้างหลัง
กล้องอยู่ข้างหลัง กล้องอยู่ข้างบน
แล้วก็เอารูปแม่มาตั้ง
ใช่
โอ้ยถ้าเป็นพี่แอนทำยังไงโอ้โหสะดุ้งนะเป็นผม้อ้าวกูยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย
โอ ค่ะเออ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 
อ้าวช่วงเย็นเมื่อวานนะครับคุณผู้ชมครับก่อนวันแม่หนึ่งวันนะครับ Facebook รายหนึ่งครับที่มีชื่อว่ายายจ๋ารักหลานนะครับที่โพสต์ความรู้สึกตกใจกับหลานทั้งสองคนแอบยายกราบไหว้แม่ในวันแม่ถึงแม้แม่เขาจะอยู่ไกลนะครับล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าว V6 News ก็ได้ลงพื้นที่ครับไปในบ้านเลขที่ 293/1 ครับบ้านวังหน้าศาลตำบลประดู่ยืนอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับก็ได้สอบถามไปยังผู้โพสต์นะฮะคือคุณยายบุญญาพรหรือยายพรทองศรีเนี่ยแหละครับอายุ 65 ปีได้เปิดเผยว่าเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยก็ใกล้วันที่ 12 วันแม่แห่งชาติละหลานสองคนเนี่ยอายุ 10 ขวบกับ 7 ขวบโดยแม่ของเด็กเนี่ยซึ่งเป็นลูกสาวของตัวเองโทรศัพท์มาบอกว่าลูกทั้งสอง แอบไหว้แม่แม่ลองไปดูหน่อยสิเพราะว่าหนูเปิดกล้องวงจรปิดดูแม่ลองไปถามหน่อยสิเพราะว่าเอารูปของหนูเนี่ยไปตั้งแล้วไปหาพวง่มาลัยไม่ใช่
อืม อืม ใช
ดูแล้วก็ขำ
คือถ้าคนไม่ได้อ่านเนื้อข่าวก็อาจจะคิด
นึกว่าแม่เขามรณังนะ
อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งนะเพราะว่ารูปก็รูปใหญ่ใหญ่นะเออ
ฮะ แล้วพวงมาลัยสังเกตดูไม่ใช่เป็นพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยดอกมะลิไหว้แม่นะ
เอ อ ใช่เหมือนไหว้พระน่ะเออแต่จริงๆไม่ใช่แม่เขายังมีชีวิตอยู
มีอยู่แม่เขาก็พังงะเลยเปิดกล้องดูพังงะเอ้าลูกเขาทำเองด้วยนะแอบยายด้วย
่เออ ใช่ใช
นะครับ
่
ก็บอกว่าตอนนั้นน่ะยายไปทำสวนอยู่ที่หน้าบ้านจนมาทราบอีกทีเนี่ยลูกสาวเนี่ยซึ่งเป็นแม่เขาเนี่ยในรูปเนี่ยโทรมาบอกพร้อมกันร้องไห้ซาบซึ้ง
ค่ะ
ว่าโอ้ยทำไมลูกเนาะทำอย่างนี้ได้คิดได้นะสองคนพี่น้องนะครับโดยผู้สื่อข่าวสอบถามทางวิดีโอคอลนะฮะไปยังนางสาวธันวรซึ่งเป็นแม่ของเด็กเนี่ยนี่เห็นไหมฮะก็ผู้สื่อข่าวเราก็โทรถามเป็นยังไงบ้างซึ่งเป็นแม่ของเด็กซึ่งได้อยู่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่มีโอกาสกลับมาหาลูกสาวโดยตนเองก็รู้สึกดีใจนะฮะแล้วก็เซอร์ไพรส์มากที่ได้เปิดกล้องมา
ค่ะ ค่ะ อืม
กะจะดูว่าเอ๊ะลูกทำอะไรเอ๊ะยายทำอะไร
ค่ะ
แต่ดันเห็นลูกเอาพวงมาลัยมาไหว้แบบนี้ก็รู้สึกว่าอิ่มเอมใจดีใจแอบร้องไห้นิดๆเรื่องในความน่ารักของลูกทั้งสอง ยังรู้จักวันแม่นะครับในครั้งนี้ด้วยนะครับทั้งนี้ครับคุณยายครับยายพรยายบุญยพรเนี่ยซึ่งได้ให้ทิ้งท้ายว่าหากลูกหรือแม่ที่อยู่ห่างไกลสามารถส่งความคิดถึงและกราบไหว้ผ่านวันแม่ที่มีกล้องมือถือก็ดีหรือกล้องวงจรปิดก็ดีได้แค่นี้ก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มใจมากแม่ก็จะรู้สึกเป็นสุขมากเป็นไงฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ
น้ำตาซึมเลย
แล้วลูกสาวสองคนเนี่ย
มีเสียงไหมเนี่ย
เออมีเสียงไหม
มีเสียงแม่ไหมมีเสียงแม่ที่วิดีโอคอลไหมเนี่ยอยากฟังเสียงความประทับใจ
มีนะ มีอ่ะฟังหน่อยค่ะ
เดี๋ยวขอฟังเสียงแม่หน่อยนะจ๊ะ
รู้สึกดีใจเพราะว่าไม่คิดว่าเด็กคนไหนลูกแบบไม่คิดว่าเด็กคนไหนเขาจะทำอะไรแบบนี้กับเราเพื่อเราอะค่ะก็รักลูกทั้งสองคนแต่ไม่คิดว่าลูกจะแบบจะไปซื้อพวงมาลัยมีพวงมีพานอะไรมาตั้งแบบเนี้ยค่ะ
รู้สึก ดีใจหรือยังไง
ดีใจค่ะที่ลูกทำให้แบบนี้เพราะว่าตัวหนูเองก็ไม่เคยทำแบบนี้กับแม่เหมือนกัน
น้ำตาไหลเลยไหมคะ
ค่ะนิดนึงค่ะดูในกล้องจากกล้องวงจรปิดแล้วอะค่ะ
หนูรักแม่จีนะคะ
น่ารักอ่ะ
ค่ะ นี่นะ
เป็นไงพี่แอนโทรไปหาแม่ยัง
ยังเลยเนี่ย
ผมโทรไปแล้วโอ้โหโทรไปเมื่อเช้าเนี่ยก่อนมาทำงานเนี่ย
อ่า ค่ะ